สวัสดีครับ พามาชมพามาเรียนรู้เหรียญห้าบาทกันต่อนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าตรงนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ก็จะต่างกันดูง่ายครับดูกันที่พระเศียรนะครับ เหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่จะต่างกันนะครับเห็นไหมครับและความหนาก็จะหนาต่างกันนะครับเหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญพระเศียรเล็กก็ตั้งแต่ปีสามหนึ่งยันปีห้าหนึ่งนะครับเหรียญพระเศียรใหญ่ก็ตั้งปีห้าหนึ่งไปตั้งปีหกศูนย์นะครับเหรียญพระเศียรเล็กกับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับอ่าก็ขอบก็ขอบฟันเฟืองเช่นเดียวกันนะแต่จะบางกว่าเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับไอเหรียญพระเศียรเล็กครับจะบางกว่าเหรียญพระเศียรใหญ่จะบางกว่าเหรียญพระเศียรเล็กนะครับและด้านหลังก็จะเป็นวัดวัดจมบพิตรเหมือนกันนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเช่นเดียวกันนะครับนะครับอันที่บอกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนี่ครับ มีสองรุ่นนะครับมีสองรุ่นนะครับมีสองบล็อกนะครับนะครับพระเศียรเล็กบากับพระเศียร ใหญ่นะครับนี่ครับพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับเน้นหนากับบางนะครับแล้วก็เป็นปีเดียวกันครับเป็นปีเดียวกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับต้องเน้นนะครับมีพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่เอ่อหนึ่งเอ่อหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนะครับเป็นขอบฟันเฟืองเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับสี่นะครับติดอันดับสี่นะครับติดอันดับสี่ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญติดอันดับสี่นะครับติดอันดับสี่ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบางนะครับแบบบางหรือว่าแบบพระเศียรเล็กนะครับ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับราคาเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เขาตั้งไว้ที่ประมาณสักเก้าสิบบาทนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาสูงนะครับนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจะมีราคาประมาณเก้าสิบบาทนะครับก็อยู่ที่ผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญผ่านใช้งานแล้วก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกินสิบบาทสิบสองบาทนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญบางนะครับเหรียญบางนะครับ ติดอันดับนะครับติดอันดับที่สี่นะครับติดอันดับที่สี่นะครับแล้วก็ จำนวนการผลิตก็หกล้านนะครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเอ่อไม่มีราคาจริงๆครับไม่มีราคานะครับราคาไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูงนะครับแล้วก็ส่วนตัวของเอ่อเลี้ยงไม้แล้วก็ไม่ได้รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อทุกเหรียญนะครับ เลี้ยงไม้จะรับซื้อเฉพาะเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ บอกกันตรงนี้เลยทุกคลิปนะครับ ทุกเหรียญนะครับเหรียญพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบ กับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับนะครับส่วนเหรียญอื่นนะครับไม่รับเลยนะครับยังไม่รับนะครับเพราะว่าเออ <laughs> ไม่รับไม่รู้ไปจำหน่ายใครเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้รับเข้าและจำหน่ายออกไม่มีร้านนะครับไม่มีร้านนะครับเก็บสะสมเองนะครับส่วนปีสี่สิบกับปีสี่สิบหกที่ต้องการคืออยากจะสะสมไว้อีกนะครับมีอยู่นะครับแต่อยากจะสะสมไว้อีกเท่านั้นเองนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพระเศียรเล็กไอ้พระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรใหญ่นะครับอันดับที่สี่นะครับหกล้านสองแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับเอาโทษทีนะพูดผิดนะครับนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับเก็บสะสมนะครับติดอันดับที่สี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ชมเหรียญกันต่อต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ